โอ๊ย สวัสดีค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดทำการแสดงแล้วนะคะ วันนี้อย่างที่เราบอกนะคะว่าเราจะพยายามไม่รับประทานเนื้อสัตว์ เนื่องจากเมื่อวานทานเนื้อสัตว์แบบค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เยอะมากๆ วันนี้เราจะทำตำหมากหุ่งนะคะ เป็นส้มตำ เรากินส้มตำแบบไม่ใส่ปลาร้านะคะ เราจะมโนว่ามันคือตำไทย เส้นมะละกอเราสับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มีบักอึหรือฟักทองที่เรานึ่งแล้ว นี่ หอมมาก ใส่พริกก่อน เราจะใส่ เอาติดอ่างทำไมเนี่ย เราจะใส่พริกแห้งนะคะ ผสมกับพริกกะเหรี่ยงของเราซึ่งมันเน่าแล้ว เราจะตำแบบไม่เผ็ดมาก แต่มันก็เผ็ดอยู่ดี ใส่เข้าไปเลย วันนี้เราจะมีการใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่ กลิ่นพริกแบบเหม็นเขียวมาก วันนี้ส้มตำของเรานะคะ จะใส่ในถ้วย เราจะไม่ใส่ในจาน ใส่ผงชูรสก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ความอูมามิ 10 หยดพอ วันนี้เราจะไม่มีกุ้งแห้งเพื่อเพิ่มรสชาติ ความนัวแล้วก็ความปลาแรมนะคะ แต่เราจะใส่เป็นถั่วลิสงคั่วที่เราคั่วเอง ใส่เข้าไปเลย น้ำมันก็จะแห้งนะคะ เนื่องจากถั่วลิสงมันจะดูดซึมเอาของเหลวไปจนหมด เราจะบุบถั่วประมาณหนึ่งให้ถั่วแตกๆ เพื่อที่ถั่วมันจะได้ส่งกลิ่นหอมระเหยออกมานะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็น coconut sugar ก็จะใส่ไม่เยอะมาก ใส่แค่นี้พอนะคะ ก็เยอะอยู่ดี ร้อน แล้วเราก็จะใส่ของเหลวที่เป็นน้ำปลาเลยนะคะ เราไม่ทานเนื้อสัตว์ก็จริงนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราทานเจหรือว่าทานเป็นวีแกนหรือเวจเทเรียน หรือเป็นมังสวิรัตินะคะ ใส่น้ำปลาสัก3ช้อนนะคะ เพราะมิเช่นนั้นเนี่ย มันก็จะแห้ง เนื่องจาก เขาเรียกว่าอะไรวะ เนื่องจากถั่วฝักยาวนะไม่ใช่ถั่วฝักยาวถั่วลิสง ป่นเนี่ยมันจะดูดเอาของเหลวไปจนหมด ใส่มะเขือเทศนะคะสัก2ลูกพอ เพื่อเพิ่มรสชาติความปลาแรมเช่มช้อนแล้วก็ความนัว เราจะใส่มะนาว1ลูกเลยนะคะ เพราะว่าลูกมันเล็กกระติดนิดเดียว เราจะใส่ไปทั้งเปลือก เพื่อความหอม และเพื่อบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นไข้ปวดศีรษะต้องมะนาว อย่าเพิ่งบีบ มันจะบีบไม่ได้เนื่องจากแสบมือ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะที่ในมือมันจะมีแผลเพราะว่าเมื่อ2วันก่อนตอนที่ทำข้าวผัดน้ำมันมันกระเด็นใส่แล้วก็เม็ดข้าวมันก็กระเด็นมาใส่นิ้วมือฉัน และทีเนี้ย มันเป็นน้ำหนองหรือเป็นน้ำใสๆนะคะเราก็ทำการบ่งออกเพราะฉะนั้นต้องห้ามให้มันโดนน้ำนะคะมันก็จะแห้งเลย วันนี้ก็โดนน้ำไปหลายรอบเหมือนกันเนื่องจากล้างมือบ่อยด้วยแอลกอฮอล์มันก็มีอาการแสบระคายเคือง เราจะต้องบี้ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ กลิ่นดี วันนี้เราจะใส่แอปเปิลเข้าไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยว แอปเปิลเนี่ยนะครับ มันจะมีรสชาติกลิ่นแล้วก็เนื้อสัมผัสที่เป็น signature ของมัน มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยแล้วก็จะใส่เข้าไปในส้มตำของเรา จะต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ เนื่องจากแอปเปิลมันผ่านการเคลือบมา แอปเปิลซื้อมาเกือบ2สัปดาห์แล้วมั้ง รู้สึกว่าเนื้อมันเริ่มฝ่อ เราจะสับเข้าไปเลยนะคะ โอ้ย อาหารพื้นบ้าน ตามคอนเซ็ปต์ แล้วก็จะใส่เส้นมะละกอ มันก็จะแข็งมากนะคะ แข็งคือไม่มีน้ำเลย กลิ่นดีมากเลยนะคะ เนี่ยมันก็จะล้นทะลัก เราก็จะเริ่มเข้าสู่ process ของการ test product และมีไข่ต้มด้วยนะคะ เราจะเหยาะน้ำปลาใส่เล็กน้อย นี่คืออาหารในวัยเด็กของเราเลยนะคะเนี่ย เก็บของก่อน ใส่เกลือนิดนึง ได้เวลาเปลี่ยนอิริยาบถโอ๊ย แล้วก็จะกินกับข้าวเหนียวของเราเป็นกระติบน้อยๆนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับรับประทานอาหารที่บ้าน นี่ก็คือเมนูอาหารที่ตอนที่อยู่ต่างจังหวัด ด้วยความที่ต่างจังหวัดเนี่ยชีวิตค่อนข้างที่จะจนนะคะ เวลาทานข้าวเนี่ย ถ้ามีไข่ต้มเนี่ยมันก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ คือมันจะต้องสับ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 แบบนี้แล้วก็จ้ำจ้ำหรือว่าจิ้มกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่กินเป็นลูกหรือเราจะไม่รับประทานอาหารเป็น snack เนื่องจากบ้านจนมันก็ต้องประหยัด มันก็ต้องกินแบบนี้ มันจะกินได้หลายๆคน อร่อย มีอันนี้ด้วยนะคะ บักอึ เราจะกินข้าวกับฟักทองของเรา กินแบบเป็นมังสวิรัติ ส้มตำปล่อยมันไว้ก่อน เราจะต้องพูดถึงอาหารในวัยเด็กของเรานะคะ เราค่อนข้างที่จะแบบภาคภูมิใจมาก กินข้าวกับบักอึ นี่คือฟักทอง เป็นฟักทองที่เพื่อนเอามาให้นะคะ เป็นของคุณเปีย เนื้อมันแน่นมาก มันเหนียวมาก แล้วก็รสชาติมันดีมาก อร่อย ส้มตำพักไว้ก่อน อันนี้ออกก่อน ไม่ได้ใช้แล้ว ชิมตำบักหุ่งก่อน ดมกลิ่นก่อนนะจ๊ะ ส้มตำต่อนมันก็จะใหญ่โคโลเคเลนิดนึง อร่อยอยู่ แต่ว่าบักอึอร่อยกว่า กินเหมือนกินข้าวอยู่บ้านเลย อร่อยมาก สวัสดีค่ะ แซ่บจ้า อันนี้อร่อยสุด ส้มตำนี้เหมือนเป็นของแถมนะคะ ถ้ากินแล้วรู้สึกมีความสุขกับภาพความหลังเนี่ย ก็คือไข่ต้มอันนี้ที่แบบเอาไปสับๆๆ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็กินแบบนี้ มีข้าวเหนียวกล่องข้าวเหนียวน้อยๆ น่ารัก เป็นการจำลองการรับประทานอาหารแบบรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะ ซึ่งก็จะมีพ่อ มีแม่ มีน้อง แล้วก็มี แซ่บคักเนาะ <laughs> อยากไปอยู่แต่ว่ามันต้องมีแต่ มันมีโอกาสก่อนเข้าไปแล้วกัน มันก็จะไม่มีผักนะคะ เนื่องจากฟักทองมาเป็นผักแล้ว แล้วก็ตำบักหุ่งมันก็เป็นผักแล้ว ก็เลยบ่ต้องมีผัก เราจะเริ่มเข้าสู่การพูดแบบหลายๆ ภาษานะคะ อาจจะมีการพูดภาษาถิ่นขึ้นมานิดๆ หน่อยๆ ส้มตำอร่อยมาก เราจะใช้มือแบบไม่ได้ เนื่องจากถ้าเราใช้มือจกเนี่ย มือมันจะโดนตัวเนื้อมะละกอ ซึ่งมันก็จะแสบๆ ก็ต้องระมัดระวัง อุ้ยมีแอปเปิ้ลแล้วมันเป็นแบบ รสชาติไม่ได้แย่นะคะ อันนี้เลิศ ตอนที่เรากินข้าวอยู่บ้านนอกนะคะ เราก็จะจกข้าวเหนียวมาเป็นแบบปั้นใหญ่ๆ แล้วก็จะเอาไว้ข้างนี้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็แบ่งกินทีละนิด อีกหนึ่งก็จะกำไว้ เนื่องจากเราจะมีกล่องข้าวแค่อันเดียวนะคะ ขี้เกียจเขย่ง เราก็ต้องเก็บไว้ในมือ กินแบบนี้ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปั้นข้าว เนื่องจากมันจะเหนียวมือ แต่วันนี้ก็ต้องปั้นไป เพื่อให้ดูสมจริง อยากกินข้าวเหนียวคำใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าพอกินข้าวเหนียวคำใหญ่เนี่ยเวลาเคี้ยวแล้วมันเหนื่อย แต่ถ้ากินข้าวสวยหรือซูชิคำใหญ่เรากินได้นะคะ แต่ข้าวเหนียวเนี่ยเรากินคำใหญ่ๆไม่ได้ เพราะมันเหนียวเนี่ยมันจะแค้น แค้นในที่นี้หมายถึงแบบมันจะติดคอ มันจะฝืดคอมากๆ และวันนี้เราไม่ได้มีน้ำแกง เรากินอาหารแบบ อีสานสไตล์นะคะ กินแบบเรียบง่าย ไม่ได้กินอาหารแบบตำรับผู้ดี ก็เลยต้องระมัดระวังในการรับประทานอาหารเล็กน้อย เพราะมิฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายระหว่างการรับประทานได้ ฟักทองอร่อยมาก อร่อยครั้งที่300แล้วว่าต้องเคี้ยวเปลือกมะนาว มันจะได้แบบมีความสดชื่น แต่มันก็จะขมนะคะ แต่เราจะทนเอา มันหอมก็จริง เพราะว่ามันมีน้ำมันหอมระเหยของมะนาว แต่ว่าระหว่างทานมันก็จะลำบากนิดนึง มันจะมีความขมๆ แต่ก็กินได้แหละ เราก็จะมีการเสียอาการเล็กน้อย แต่มันเฟรชมากเลยนะคะ เวลาเคี้ยวพวกเปลือกมะนาวเนี่ย เรารู้สึกว่ามันสดชื่น แต่ต้องทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย เอาอิ่ม กินข้าวเหนียวแล้วมันอิ่มเร็ว ข้าวเหนียวเนี่ยไม่ควรกินเยอะมากนะคะ ตอนนี้มันไม่อิ่มก็จริง แต่ว่าหลังจากเราอิ่มเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อีกประมาณหนึ่ง คือข้าวเหนียวมันจะอืดขึ้นมาอีก เหมือนเท่าตัวค่ะ เราก็เลยไม่ควรกินข้าวเหนียว ให้มันเยอะมาก จริงๆแล้วแบบถ้าเรากินนะตอนนี้คือถ้ากินแค่เนี้ยมันไม่พอนะคะ มันจะไม่อิ่ม แต่พอเอฟเฟกต์หลังจากอิ่มเนี่ยมันก็จะทวีคูณขึ้น มันก็จะอืด มันก็จะพองขึ้น มันจะทำให้แบบรู้สึกอึดอัด กินแค่ให้ท้องตึงก็พอ สมองเราต้องสั่งการว่าเราต้องอิ่ม พอมิฉะนั้นมันก็จะเลยเถิด เนื่องจากมันหิวแล้วมันก็จะปล่อยปละละเลยนะคะ มันก็จะไม่มีการหยุดยั้ง มันก็จะกินไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยไม่มีการห้ามตัวเอง พอหลังจากกินเสร็จมันก็จะมีเอฟเฟกต์อย่างที่บอก เนี่ยเริ่มเลยละ เพราะมาถึงทางตัน พรุ่งนี้ต้องห่อฟักทองแหละไปกินที่บ้าน ที่ร้าน ไม่ใช่ที่บ้าน อันนี้เป็นฟักทองที่เราซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะ มันจะไม่เหมือนกันกับตอนที่เปียเอามาให้ เนื้อมันจะแตกต่างกัน อันนี้เนื้อมันจะแน่นมาก ลองบี้ดูนะคะ กับอันนี้แบบเนื้อมันจะเหลวแหยะเนี่ย มันก็หวานๆเหมือนกัน แต่อันนี้มันจะเหนียวกว่า มันจะแน่นกว่า มันอร่อยกว่า อันนี้มันเป็นแบบน้ำๆแหยะๆ เหมือนฟักทองอ่อน ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เอ้า